ครับกลับมา จับดาวจับดาวจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันสายนิดหนึ่งนะครับจับดาวโอ้ย สุดยอดเมื่อวาน63นะมาก่อน63เมื่อก็บอกเมื่อวานนี้มาก่อนโอเคก็ตามหลักเลยนะนั่นคือวิชาแท้ๆล้วนๆเลยนะท่านจริงๆอะโหราศาสตร์ได้เป็นเรื่องอะไรที่ก็อัศจรรย์นะเวลาเราใช้วิชาโหราศาสตร์มาใช้กับดวงดาวผมก็อัศจรรย์พอสมควรนะก็ถือว่ามีความแม่นยำสูงแหละนะนั่นคือมาในจาก4ชุด คัมภีร์รวยแหละเพราะฉะนั้นนี่คือโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคปิจรงคธาตุนะ เพราะนั้นผมก็นำตรงนี้แหละมาวิเคราะห์ให้ท่านได้รับรู้รับชมกันเป็นประจำทุกวันนะนี่คือ ช่อง AHi Channel นะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามเนี่ยมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจริงๆทุกรอบเมื่อวานนี่มาแบบ ที่จริงเราก็เมื่อวานมาแบบทุกรอบนะผมมาให้ท่านทุกรอบเสาร์อาทิตย์ท่านจะได้ดูแบบนั้นนะ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูแบบนั้นทุกวันนะท่านก็เข้าไปในช่องสมัครเป็นสมาชิกช่อง 24MD4U นะหรือว่าสมัครเป็นสมาชิกในช่อง Executive Channel ท่านก็จะได้ดูแบบเมื่อวาน pattern แบบเมื่อวานเต็มๆทุกรอบทุกจังหวะและมาทุกรอบเลยนะยันรอบสุดท้ายเลย ตัวที่ผมบอกไว้ท่านไปทำอะไรนี่มาชัดเจนมากได้เงินจริงๆครับได้เงินจริงๆนะถ้าเขามีตัวนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากหรือไม่งั้นท่านไม่อยากรอผมไม่อะไรก็สมัครเรียนเลยท่านก็จะได้ pattern แบบนั้นแหละครับนะอันนี้ผมเอาแค่เฉพาะเสาร์อาทิตย์มาให้ท่านดูนะวันนี้ส่วนท่านใดที่อยากจะติดตามแบบวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปติดตามทางช่อง Executive Channel นะก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้หรือท่านอยากจะเข้าฟังวันนี้ท่านก็สามารถที่จะแจ้งไปแล้วก็แจ้งไปแล้วก็สมัครไปแล้วก็ส่งอีเมลให้ผมท่านต้องฟังผ่านอีเมลเท่านั้นนะใน Executive Channel เนี่ยเพราะถือว่าเป็น private channel นะเพราะนั้นถือว่าเป็นความรวยเฉพาะตัว <laughs> จัดไปนะตามนั้นว่าไปตามนี้อ้าววันนี้วันจันทร์นะ เมื่อวานก็ขอบคุณคณะที่ไปจิบกาแฟด้วยกันนะเมื่อวานนี้ท่านใดที่ไปจิบกาแฟนี่นะผมถือว่าโอ้โหสุดยอดมากความรู้นี่อัดแน่นเต็มที่แล้วก็มีสมาชิกเรานี่นะเอาความรู้แบบโอ้โหไม่เอี่ยมอ่องมาให้เลยแบบโอ้โหสำตัวแตกสำตัวแตกสำตัวแตกนะเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะโอ้สุดยอดมากนะแล้วก็บอกว่าอาจารย์อันนี้ไม่บอกใครนะไม่บอกใครนะ <laughs> ก็ไม่บอกก็ไม่บอก เอาเฉพาะจิบกาแฟนะอ้าวก็เดี๋ยวขออนุญาตท่านไปจิบกาแฟเดือนสิงหาแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวจะบอกด้วยแล้วเจ้าของก็จะไปด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดือนสิงหานะเดือนสิงหานี่น่าจะเป็นวันที่13สิงหาคมนะ13สิงหาคมแล้วกันนะ13สิงหาเดี๋ยวผมปรึกษาแอดมินดูอีกทีหนึ่งนะว่าจะยังไงไปอินเดียกลับมาหรือยังถ้าไม่งั้นก็13สิงหาคมแหละนะ คุณแม่เขาจะเป็นเจ้าภาพให้นะ13สิงหาคมถ้าเลยจากนั้นไปมันจะเลยเป็น20กว่าไงเราจะเอา13สิงหาคมแล้วเราจะหยิบล้านวันที่16สิงหาไงก็ประมาณนี้นะก็เลยก็ผมก็เลยว่ากำหนดเขาเข้าไว้ก่อน13สิงหาคมวันอาทิตย์นะ13สิงหาคมวันอาทิตย์ครับท่านจะได้ไปได้สบายท่านก็สามารถสมัครได้นะนักเรียนทุน3ท่านก็นักเรียนทุน2หรือ3อ่ะผมให้2หรือ3ไม่แน่ใจ <laughs> 2ท่านมั้งนักเรียนทุน2ท่านครับนักเรียนทุน2ท่านก็สมัครมาได้2หรือ3ไม่แน่ใจนะเอาสมัครมาแล้วกัน3ท่านไปแล้วกันนักเรียนทุน3ท่านแล้วกัน <laughs> จำไม่ได้แล้วโอ้ยทำไมความจำมันจะสั้นอย่างนี้หรือจะลดหรือว่าแค่2 <laughs> ลดเลยว่าแค่2แล้วกันนักเรียนทุน2ท่านแล้วกันผมว่าจำแค่2ท่านแล้วกันนะจะว่าที่จะเอาแค่นี้สมาชิก2ท่านแล้วกันนะเป็นนักเรียนทุน2ท่านแล้วกันเอาประมาณนั้นแหละนะ ส่วนท่านใดที่จะไปก็สมัครได้เลยนะสมัครได้เลยวันที่13สิงหาคมในจิบกาแฟรอบเดือนสิงหาเดือนกรกฎาคมดิโอ้โทษทีกรกฎาคมโทษโทษโทษอันนี้มันมิถุนาอยู่13กรกฎาคมนะแล้วเราจะไปหยิบร้านกันวันที่16กรกฎาคมไงก็เลยต้องนัดวันที่13นะ13นี่แรงนะโอ้ไปวันนี้นี่ผมว่าสุดยอดมากนะแล้วก็ pattern 3ตัวแตก3ตัวแตก3ตัวแตกนี่ถือว่าสุดยอดเมื่อวานนี้ที่ผมสอนให้ท่านก็สุดยอดนะทุกรอบเหมือนที่ผมพูดไปในช่องนั่นแหละเมื่อวานก็เป็นลักษณะงานสอนให้ท่านรู้แต่ที่เมื่อวานผมเอามาเป็นแค่เพราะเสาร์อาทิตย์ไงส่วนท่านใดที่อยากจะได้แบบนั้นฟังแบบนั้นก็ติดตามได้ทางช่อง Executive Channel นะแล้วก็ตามนั้นเลยท่านก็สมัครเป็นสมาชิกไปหรือใน 24MD4U ท่านก็สามารถเรียนรู้ได้เช่นเดียวกันนะครับอ้าวสาระดีๆก็ขอบคุณครีมน้ำมันม้าบายูนะทำให้หน้าเด้งแล้วก็สบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ๊งปิ๊งนะโอ้อาจารย์หน้าใสหน้าปิ๊งอะไรเงี้ยนะก็นี่แหละมาจากสบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ๊งหน้าเด้งด้วย <laughs> เด้งดึงเด้งดึงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนี่แหละคือน้ำครีมน้ำมันม้านี่แหละนะอ้าวสั่งไปพี่พรเมื่อวานโอ้จัดไปเต็มๆนะอ้าวส่วนท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องรายการก็สนับสนุนได้ใบเขียวจะเด้งขึ้นไปที่ท่านนะครับก็ตามนั้นใบเขียวนี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะ ส่วนในช่องเมื่อวานนี้ก็สุดยอดอยู่นะ63มาก่อนแล้วก็ตามรอบนี้เป๊ะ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 เลยนะสุดยอดจริงๆนะครับตามนั้นไปแล้วกันอ้าว ว่าไปตามนั้น ส่วนท่านใดที่อยากจะสมัครเรียนนะผมว่าเรียนไว้เหอะนะเรียนไว้ความรู้อยู่กับตัวเราไม่มีหายไปไหนแน่นอนและได้ท่านนึกได้ท่านอะไรได้ดึงมาตึ้งตึ้งตึ้งเลยนะมัน7 pattern กับอีกบวกอีก1แพลตฟอร์มผมสอนให้นะ7 pattern กับอีก1แพลตฟอร์มท่านรู้7 pattern แล้วก็1แพลตฟอร์มนี่โอ้โห หาเงินได้จากดวงดาวแบบสบายใจได้แน่นอนชัดเจนมากๆนะชัดเจนมากๆนะว่าไปตามนั้นเลยเนี่ยอ้าวสมัครเรียนได้นะ 0642888100 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198ส่วนวันนี้ นะผมจะเข้าไปวิเคราะห์รัฐบาลประมาณ18นาฬิกา18นาฬิกากว่าๆนะครึ่งไปนิดๆนะครึ่งไปนิดๆนะใครอยากจะเข้าไปติดตามฟังนะเข้าติดตามฟังแล้วผมก็จะเอา รัฐบาลมาวิเคราะห์ฟังแล้วก็ออมสินด้วยแล้วก็จะมาวิเคราะห์ลาวท่านด้วยนะวิเคราะห์ลาวของนี้แหละมาให้ท่านด้วยแล้วก็วิเคราะห์ชัดๆจัดๆเลยพร้อมกับสูตรพร้อมอะไรต่างๆนานานี่นะใครอยากจะเข้าไปติดตามฟังก็วันนี้สมัครไปได้นะก็แจ้งความประสงค์ไปนะ 0642688100 นะครับก็แจ้งความประสงค์วันนี้นะครับ 18นาฬิกา30 นาทีเป็นต้นไปนิดหนึ่งนะ 18นาฬิกา30 นาทีไปนิดหนึ่งนะครับไปนิดหนึ่งครับ นะก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ไปได้ 0642888100 add ไลน์ก็บ้านหมอดู198ตามนั้นไปแล้วกันนะว่าไปตามนี้แล้วกันอ้าวกลับมาดูวันนี้เลยนะเราก็มาวันนี้เลยแล้วกันเพราะว่า ผมคลิกกลับไปที่เดิมนะอ้าวกลับมาวันนี้เลยนะคัมภีร์รวยโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยนะของเราจะเน้นตรงนี้แหละโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยเนี่ยที่จริงมันก็เป็นเรื่องของโหราศาสตร์จริงๆนะโหราศาสตร์จริงๆนะแต่ถ้าเราเรียนรู้จริงๆก็คือจริงๆโหราศาสตร์มันมีหลายเรื่องหลายราวที่เรานำมาใช้ในชีวิตของเราได้ไม่ว่าจะเป็นการปรับพลังธาตุปรับพลังทิศทางแล้วก็ในเรื่องของปรับในเรื่องอักษรที่อยู่กับตัวเราปรับในเรื่องที่อยู่ที่อาศัยเพื่อให้เข้ากับดวงเราเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเป็นยรงกธาตุนะทุกอย่างมันจะมีอยู่ครบองค์4ประการนะถ้าท่านทำอะไรก็แล้วแต่ครบองค์4ประการได้ปุ๊บนั่นคือความสำเร็จเพราะทำแห่งความสำเร็จก็คือมี4ประการใช่ไหม ทำความร่ำรวยก็มี4ประการทำหัวใจมหาเศรษฐีก็มีอยู่4ประการเพราะนั้นหลักการของเราคือหลักการนี้ก็เรียกว่าเป็นเมื่อทำครบองค์4เรียกว่ามีครบองค์ธรรมสี่องค์สี่ ส่วน4ร่วมเมื่อไหร่นั่นก็คือท่านประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยนะครับนี่แหละคือเป็นหลักการง่ายๆนะเอ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจเรานะใจเป็นยังไงก็จิตใจข้างในเป็นยังไงข้างนอกก็เป็นอย่างนั้นนะครับความรวยมันมาจากข้างในก่อนถ้าท่านรวยจากข้างในถ้าข้างนอกท่านก็จะรวยยิ่งใหญ่มหาศาลได้เหมือนกันนะอ้าววันนี้มีลาวครับ วันนี้มีลาวแล้วไปไหนแล้วผมมาไหนแล้วเนี่ยอ่ะวันนี้มีลาวอ่ะกลับมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะกลับมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันวันนี้มีลาวแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาตรงนี้มาให้ท่านดูนะส่วนท่านใดที่อยากจะติดตามทาง ช่องตามรอบตามจังหวัดท่านก็ติดตามได้ทางช่อง Executive Channel นะครับก็ไปตามนั้นอ่ะ ผมเอาตัว relate มาให้ท่านดูก่อนละกัน relate ของฮานอยฮอยอันสปาดานังนะคือนี่คือ relate นะครับ อันนี้ relate ของฮานอยฮอยอันสปาดานังก็ไม่มีอะไรวันนี้ตัว merge ไม่มีนะอันนี้คำว่า merge ไม่มีนี่คือรอบ 18นาฬิกานะมันไม่มีตัว merge นะครับพอไม่มีตัว merge ท่านก็เล่น LOD อย่างเดียวก็ได้2 1 3ไง 213นั่นก็เจอ1ใช่ไหมล่ะมันเจอ1อะครับเจอ1ถ้าไปเจออะไรก็มันมี8ตัว relate ตัวเดียวก็18 82 83ก็ได้นะแล้ว18 68นี้ก็ได้ครับก็จัดไปตามนี้หรือ58ก็ได้นะแต่58ถ้า58ปุ๊บท่านก็358 258 158นี่ก็ได้นะครับเนี่ยลักษณะตรงนี้เลยตัว merge ไม่มีแต่ว่ามันมีตัว relate อยู่คือ8ตัวเดียวนะ8ตัวเดียวจะมาได้8186เนี่ยนะ8186โดยเน้นไปที่81นี่แหละหรือถ้าจะเอา87 83 82 84 85งี้ก็ได้นะครับเอาไปยิงตัว PSW PWS นะ PWS นี่คือเป็นรหัสของจักรวาล เราถอดมาจากราศีนั่นแหละครับนะเพราะฉะนั้นเราจะได้ 7 3 2 4 5 แล้วก็เอา8ไปยิงใส่เลยถ้าเจอกันก็คือ83ไงนะ83 82เนี่ยก็เจอกันอยู่แค่นี้นะครับอันนี้นะว่าไปตามนี้เอาไปดูสายเจาะผมเจาะไว้รอบ 18:30 น.อาจจะมา16 17 18 19 ได้นะเพราะว่าเขาอยู่เวลาใกล้เคียงกันเวลาใกล้เคียงกันห่างกันประมาณ2ชั่วโมง2ชั่วโมงเงี้ยมันเวลาใกล้เคียงกันครับมันอยู่ในลัคนาราศีใกล้ๆกันอะใกล้ๆกันก็มีอิทธิพลนะครับอันนี้สาย เจาะนี่ผมจะเจาะเอาไว้ที่1465นะ1465เลยเจาะไว้ตรงนี้เลยนะ1465แล้วก็อะไรที่ผมบังอยู่นิดหน่อยเนี่ยผมบังมันจะออกไหมล่ะผมบังไว้เนี่ยอะบัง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 หลบหน่อยอะบังนี่ครับเนี่ยก็จะมาตรงนี้คือ64 064แล้วก็481นะอันนี้คือเจาะไว้นะ6กับ1ทำเราได้ตังค์นะ6กับ1ทำเราได้ตังค์เอ๊ะแต่ทำไมตรงนี้มันมีหมื่นแต่ตรงนี้มันไม่มีหมื่น อันนี้มัน63715มันถูกไหมเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะ มันก็6475 6475เจอ475เจอ4อ๋อนี่มันไม่ตรงนะครับนะต้องเป็น475ครับอันนี้ไม่ตรงผมไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขเนี่ย475ครับเนี่ย475นะ475ก่อนนะ63มีไหม ดูนิดหนึ่งฮะต่อรหัสออกมานิดหนึ่ง475 6475เราเจอ475ครับแล้วก็123 123เราเจอ3กับ2ครับนะเพราะฉะนั้นไม่เจอครับเนี่ยตัวเหมือนไม่มีนะอันนี้เหมือนไม่มีนะขออภัยนะครับเหมือนไม่มีนะเนี่ยเหมือนไม่มีผมว่าแล้วเมื่อกี้มันไม่มีเหมือนครับนะอันนี้ไม่มีเหมือนครับนะแต่ว่า LD ไล่3 2 1อยู่แล้วนะ3 2 1อยู่แล้วแต่ว่า6กับ1ทำเราได้ตังค์อ่ะมันก็เจออยู่ที่1เจออยู่ที่1ท่านก็มาจัด1 4 6 5 6 4ก็ได้หรือท่านจะเอา1 1 5 1 4 1 5ก็ได้ถ้าลักษณะเงี้ยนะถ้าไม่เอา65ก็เอา15ก็ได้นะตรงเนี้ย15 65นี่เลขเดียวกันนะ15 65เนี่ยผมว่าเลขเดียวกันก็1 4 1 5 6 4 6 5เลขเดียวกันนะเลขเดียวกันผมก็วางไว้ตามนี้ใช้เจาะไว้ตามนี้6กับ1ทำเราได้ตังค์ผมก็เลยวาง481แล้วก็064นะ064 015อย่างนี้ก็ได้นะจัดไปตามนั้นสายเจาะนะอันนี้สายเจาะเลยคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกเอา8มายิงก็ได้นะครับ8มายิงก็ได้นะ814 815 864อย่างเงี้ยก็ได้นะครับเอา8มายิงก็ได้มันจัดนะครับเอาไปดูสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบสายหวานยาว สายหวานยาวเนี่ยเราก็จะเจอ7กับ3เป็น DJR นะครับแล้วก็ตัว6กับ7เป็น OSS หรือ DMY แล้วก็1กับ6ทำมาเราได้ตังค์มันก็จะชนอยู่ที่6ถ้าชนอยู่ที่6ก็ไม่มีอะไร6 4 6 5แต่ถ้าเกิดว่าเอา6กับ7มันเป็น OS หรือ DMY แล้วก็7กับ3เนี่ยเป็น DJR มันก็ชนอยู่ที่7ถ้าชนอยู่ที่7ก็ไม่มีอะไรก็มีแค่1 7นะอันนี้นอกระบบนิดหน่อยนะนอกระบบนิดหน่อยถ้าตามระบบเขาก็ไม่มีอะไร6 4 6 5 1 4 1 5 8 4 6 แล้วก็8 4 1ครับตามนี้นะ DJR 7กับ3ครับ DJR กับ7กับ3ถ้า7กับ3ก็เจอ7หรือท่านจะเอา1 7 6 7นี้ก็ได้นะครับเนี่ยเอา DJR ที่มันชนกันถ้าไม่ชนกันก็6 3 6 3ก็เอา6กับ1ทำเราได้ต่างก็6 3ครับนอกระบบนิดหน่อยนะนอกระบบนิดหน่อยอ่ะ ส่วนสายหวานยาวท่านก็หวานไปตามนี้ได้เลยนะได้ตังค์แน่นอนนะแต่ว่า7กับ3เราเจอไหมแต่7กับ3ไม่ค่อยเจอนะไม่เจอ7กับ3ครับ6กับ7เจอ6นะเจอ6ครับเจอ6เจอ6 6กับ7นี่คือDMY นะเจอ6ครับเจอ6 7กับ3เราไม่เจอนะครับไม่เจอก็โอเคไม่เจอ3ไม่เจอ7ไงไม่เจอ3เจอ7จะมาไหมแต่ไม่แน่ก็อาจจะมา7 3เลยนะ6 7 3 1 7 3มันจะมาอย่างนี้ได้เลยนะแต่ไม่เล่นไปพอเราไม่เจอไงถ้าเกิดว่า7 3เข้ามาก็เราก็1 6 3 7 1 3ไง7 1 3ก็ประมาณนั้นอันนี้คือสายวิเคราะห์เจาะจากระบบนะของฮานอยออนสปาดานังนะรอบ 18:30 น.อาจจะได้16 17 19ได้นะครับเพราะว่าลัคนาก็ออกพร้อมกันลัคนาก็ออกใกล้เคียงกันไม่ใช่ออกพร้อมกันลัคนาก็ออกใกล้เคียงกัน นะอ้าวมาดูลาวครับลาววันนี้สูตรลาวนี่โอ้โหคราวที่แล้วนี่โอ้โหสูตรลาวนี่เป็นอะไรที่ ผมว่าเหนียวมากอะซิมลาวโทรได้แต่ระเบิดระเบ้อคราวที่แล้วก็โทรระเบิดระเบ้อคราวนี้จะโทรระเบิดระเบ้ออีกไหมลาวเนี่ยซิมลาวนะเอาโทรในของวันนี้โทรแบบระเบิดระเบ้อแล้วกันนะซิมลาวเนี่ยขอโทรแบบระเบิดระเบ้อหน่อยแล้วกันซิมลาวเนี่ยเอ้ามีอะไรล่ะเอากลับมาดูเอาผมว่าสูตรให้ดูก่อนนะ สูตรลาวสูตรรัฐบาลในสูตรรัฐบาลท่านไปดูตอน 18 นาฬิกานะทาง 24 MD4U นะท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้าไปฟังได้นะทางรัฐบาลนะซิมรัฐบาลนะท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้าไปฟังได้เลยนะซิมรัฐบาลนะซิมรัฐบาลซิมรัฐบาลก็จัดไปตามนั้นได้เลยนะครับ ก็ไปฟังได้ 18 นาฬิกา นะ30 นาทีเป็นต้นไปนิดๆนะครับก็ฟังทาง 24 MD4U นะแจ้งความประสงค์ไปนะครับตามนั้นไปเลยเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ท่านไปนะครับว่าไปตามนั้นอ้าวกลับมาดูสูตรอันนี้สูตรลาวนะ สูตรลาวแล้วผมจะเอาสูตรไทยไม่ดู สูตรไทยไม่ดูด้วยนะสูตรไทยรอบวันที่1กรกฎาคมอันนี้สูตรลาววันนี้นะครับ6 5 4 3นี่คือซิมโทรได้สนั่นเมืองแต่ถ้าเกิดว่าท่านดูตรงนี้6 5 4 3เราเจอตัวนี้เคยเจอ3ถ้า3มาก็3 9 3 8นะ3 9 3 8โดยเน้นไปที่93ถ้า83ก็กลับได้หน่อย8338นะถ้า93ก็จัดเต็มเลยก็ได้93ไม่ต้องกลับก็ได้นอนที่ลาว แล้วก็อย่าลืมเป็น6ด้วยนะ แล้วนอนที่ลาวเลย93นี่นอนที่ลาวเลย63นอนที่ลาวไม่ต้องกลับ <laughs> จัดเต็มว่าประมาณนั้นนะเนี่ยว่าก็อยู่แค่นี้ครับถ้าเกิดอะไรนะเกิด อะไรเกิด3เข้ามาใช่ไหมทีนี้ถ้า3ไม่มาจางก็2กับ8ก็เจอ8นะ8มาก็เจอ8โอ้โหก็จัดไปเลย6 8 5 8 8 5แล้วก็4 8นะ6 8ก็ไม่ต้องกลับอยู่ที่ลาวเลย4 8ก็ไม่ต้องกลับอยู่ที่ลาวเลย <laughs> โอ้อาจารย์ แต่ว่าตรงนี้จะกลับได้5885นี่ต้องกลับนะถ้าไป5885ต้องกลับประเทศไทยด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวกลับไม่ถูกอีกโอ้ยนี่ติดใจ โรงแรมลาวอีก <laughs> ผ้าห่มลาวติดใจผ้าห่มลาวอีกโอ้ยห่มกลับบ้านเลยนะ <laughs> อ้าวจัดไปตามนี้นะนี่สูตรนะครับก็จัดไปตามนี้วิเคราะห์ท่านสีเหลืองเน้นนะครับส่วนสีไม่เหลืองก็ว่าไปตามนั้นสีเหลืองเน้นนะอันนี้สูตรลาวทีนี้ท่านก็ไปดูดาวพอเราได้สูตรก็ดูดาวตามเลยนี่สายวิเคราะห์เจาะจัดระบบสายหวานยาวของลาวเราจะได้ตามนี้นะสายหวานยาวของเราอันนี้ผมไม่ได้วงกลมอันนี้เอามาวงกลมให้ท่านหน่อยอันนะ DJR เนี่ย DJR นะมาวงกลมให้ท่านหน่อย DJR เนี่ยนะ3 5กับ3 5กับ3เมื่อกี้เราก็เจอ5885ทีใช่ไหมเราก็เจอตรงนั้นนะ5885นะถ้าเกิดตรงนั้นปุ๊บเนี่ยเราเจอ5885ใช่ไหม ก็มีสิทธิ์ลงนะ5885เพราะว่า5กับ3นี่เขาเป็น DJR ด้วยไงใช่ไหมล่ะเพราะนั้นเมื่อกี้เราเจอ58 58 58 3ก็มีนะเมื่อกี้เนี่ยนะ3ก็มีนะเมื่อกี้ DJR 3ก็มี นะเพราะฉะนั้นเราเจอตรงนี้คือ3 5กับ3เป็น DJR ก็มีสิทธิ์ที่จะลง งาน1กับ6ทำแล้วได้ตังค์แต่วันนี้มันตามระบบอยู่แล้วนะครับ6 4 1 6 5 1 4 1 5นี่ตามระบบอยู่แล้วครับ8 4 1แล้วก็8 4 6นี่ตามระบบอันนี้อาจจะมาที่ฮานอยออนสปาดานังได้ก่อนนะถ้าไม่ลงที่โน่นก็มาลงที่ลาวได้แต่ข้อสังเกตนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าวันนี้5กับ7อ่ะ ถ้า5กับ7เขาไม่ลงที่ฮานอยนะเขาไม่ไปเที่ยวฮานอยเขาก็มาเที่ยวลาวแน่นอนเลยผมว่ามาเที่ยวลาวแน่นอนเลยถ้าไม่ไปเที่ยวที่ฮานอย5กับ7เนี่ย5กับ7นี่ถ้าไม่ไปเที่ยวที่วันถ้าไม่เที่ยวที่ฮานอยก็ต้องมาเที่ยวที่ลาวชัดเจนมาก5กับ7นี่นะเพราะ5กับ7ไม่มีอะไรมีแค่1565นะก็ว่าไปตามนั่นแหละ1565นะก็ว่าไปตามนั้นอ้าวนี่สายหวานยาวของลาวอันนี้สายหวานยาวของลาวนะสายหวานยาวของเราก็ว่าไปตามนี้ครับนะ DJR คือ5กับ3นะหวยเด็กคือ6กับ7แล้วเจอ6ก็6 5 6 3ได้เหมือนกันนะครับว่านไปตามนี้อ้าวอันนี้สายวิเคราะห์เจาะจากตามระบบสายหวานยาวไปดูสายเจาะผมเจาะอะไรไว้เนี่ยดูนิดหนึ่งนะสายเจาะเนี่ยผมเจาะอะไรไว้เนี่ย วันเมิด6กับ1นะ ตัวเมิดลาวคือ6กับ1 6กับ1ก็มี4กับ7นั่นก็ใส่6 7 6 4 1 7 1 4อย่างนี้ก็ได้นะ ก็ใส่ไปตามนี้ได้นะใส่ไปตามนี้ได้เลยนะแล้วก็ผมก็อันนี้ตามระบบอยู่แล้วก็ไม่มีอะไร1 4 6 4 6 5เนี่ยผมก็วางไว้ตามนี้0 6 4แล้วก็4 8 1แต่ว่าจริงๆนะมุม AR เขาเนี่ยคือ0นะ0จะมาไม่ลาวนะ0จะมาไม่ลาวเพราะ AR เขาคือ0นะครับถ้า0มาผมก็ท่านจะไปวางกับ0อะไรเพราะ0ได้ LD ด้วยนะ ก็เป็น0 4 0 7อย่างนี้ก็ได้นะแต่6กับ1ทำเราได้ตังอาจจะมาฮานอยฮอนสปาดาดังได้ก่อนนะ เพราะว่านั้นมาลาวเราอาจจะลงไปที่0นั่นเป็น AR ไงก็กัน0ไว้นิดหน่อยนะ08 09เงี้ยก็ว่าไปตามนั้นได้หรือท่านเอา0ไปใส่เมื่อกี้ท่านจับตาม0แล้วท่านเอา0ไปยิงก็ได้นะเอา0ไปยิงก็ได้ท่านจะได้3ตัวนะเพราะว่า0เนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะลงได้เพราะเนื่องจากมุม AR ไงอยู่มุม AR นะ0ครับอยู่มุม AR ครับนะจัดไปตามนี้มุมดาวผมก็เจาะไว้ตามนี้ครับพอเจาะไว้ตามนี้ไม่มี0แล้วก็ไม่ได้วาง0ผมก็เลยมาวาง064นะตามนี้เลยนะครับ1 4 6 5 6 4อันนี้อาจจะลงฮานอยอันสปาดานังได้ก่อนนะแต่ว่ารอบนี้เราเจอ6กัน1นะเจอเมิด6กัน1เต็มๆเลยนะ6กัน1เต็มๆก็จัด6หรือ1ล่ะถ้า6นี่เป็นดาวด้วยนะ6เป็นดาวครับ6เป็นดาว1เล็งแต่ถ้าตามหลักแล้ว6เป็นดาวจะแรงกว่า1นะ6เป็นดาวจะแรงกว่า1ก็จัด6 5 6 4นะ3 6 5 3 6 4ก็ได้เอาตัว3มายิงอ่ะแต่ว่า3นี่เขาเป็น3นี่ก็ไม่ใช่เป็น VR นะ VR จะไม่ใช่ VR นะ3ไม่เป็น VR 0นะครับ0 0 0เป็นมุมหน้ามอง0เป็นมุมหน้ามองนะอ้าวนี่สายเจาะของเรานะไปดูสายดาวสายดาวของเราเนี่ย สายดาวของเราโอ้อันนี้ไม่ใช่สายดาวสายรีเลย์สายรีเลย์ของเราก็เจอ6กับ1อยู่แล้วครับ076เนี่ยเราถือว่าเป็นตัวรีเลย์นะเป็นตัวสำคัญเป็น LD อ่ะครับเจอ6ด้วยเพราะฉะนั้นเน้น6ได้อยู่นะ6อะไรครับเนี่ยเราเจอรีเลย์อะไรสัก61แต่ถ้าเราเจอรีเลย์มันจะเจอ61นะครับเนี่ยหรือ65เนี่ยเจอรีเลย์61 65 69 64ก็ได้อยู่เหมือนกัน63 62นี่ก็ได้อยู่เหมือนกันนะก็จัดไปตามนั้นละกันทั้งก็ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะไปดูว่า ซิมเขามีหรือเปล่าถ้าซิมมีก็จัดเต็มเหมือนกันนะถ้าซิมมีก็จัดเต็มเหมือนกันอ้าวนี่สายรีเลย์ของลาวนะส่วนใน Executive Channel ท่านใดที่อยากจะติดตามเป็นรอบเป็นรอบไปเหมือนที่ผมเอามาให้ดูเสาร์อาทิตย์ท่านก็สามารถเป็นสมาชิกได้ทางช่อง Executive Channel นะท่านจะดูเป็นรอบเป็นรอบแบบนั้นได้เลยท่านก็ดูได้เมื่อวานท่านก็พิสูจน์ได้แล้วนี่ว่ามันมาตามรอบจริงหรือเปล่าตัวเลขที่ผมวางปุ๊บปุ๊บก็ตัวเลขดวงดาวที่บอกไม่ใช่ผมวางนะตัวเลขที่ดวงดาวเขาบอกมาผมแค่มาบอกท่านเท่านั้นเองอยู่ในตำแหน่งแล้วผมมาบอกท่านแค่นั้นเองนะตามรอบเมื่อวานนี้ก็สุดยอดนะก็สมัครเป็นสมาชิกได้ใน Executive Channel นะครับหรือว่าท่านสมัครในเป็น 24MD4U ก็ได้นะเข้าไปฟังได้วันนี้นะค่ำๆนะครับวันนี้ค่ำๆประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วท่านก็สามารถที่เข้าไปติดตามฟังได้นะตามนั้นแล้วกันก็ว่าไปตามนี้แล้วกันนะอ้าวทุกอย่างครับ เชื่อมั่นในแนวทางไม่เก้กังลังเลสงสัยตัดสินใจทันทีไม่รีรอคิดพูดดีต่อกันอย่างมั่นคงศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะให้เป็นจะเห็นความสำเร็จอย่างชัดเจนแน่นอนครับนี่คือหลักของโหราศาสตร์ตำรับวิชัยสงครามสูตรจรงชพจรงคธาตุเป็นหลักของโหราศาสตร์ที่ว่าด้วยเกี่ยวกับตัวเลขเต็มๆล้วนๆท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ 064 268 810 แอดไลน์ก็บ้านหมอดู198นะบ้านหมอดู198 BANMORDO 198นะอ้าวติดตามคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านขอให้ยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ